ดับสิบบน 160 งวดนะครับ สูตรที่1มีทั้งหมด5สูตรนะครับที่อาจารย์คัดมาให้ แต่ว่าจะลงให้ทีละสูตรนะครับเหตุผลเพราะว่า จะทำให้วิดีโอได้ขึ้น ไปให้เพื่อนๆเห็นใน YouTube นะครับ ถ้าทำวิดีโอเดียวเนี่ยทีเดียวมันจะหายไปเลยครับเพราะว่า มันต้องแข่งขันกับคลื่น วิดีโอนับเป็นร้อยร้อยล้านวิดีโอจากทั่วโลกนะครับ ถ้าเรา ทำวิดีโอเดียวแผ่วแป๊บเดียวก็หายเข้ากลีบเมฆครับ แต่ถ้าทำวิดีโอเพิ่ม 1 2 3 4 5 มันอาจจะขึ้นมาเกือบเกือบครึ่งของทาง เพื่อนๆอาจจะเห็นบ้างนะครับจะได้เข้ามาเจอ นะครับถ้าเราทำวิดีโอเดียวนี้มันจะหายไปครับ หลายวิดีโอ มันก็จะกระเพื่อมขึ้น ไปด้านบนผิวน้ำเปรียบเทียบประมาณนี้ครับ ดู5สูตรนะครับตัดสินใจเอาแล้วก็จดไว้นะครับ สูตรที่1นะ งวดที่1นี่ดับ1นะดับหลัก10ออก59นะครับดับอยู่นะงวดที่2ดับ5ออก37ดับอยู่ ครับดูหัวข้อแล้วก็ดูตรงนี้นะครับจะได้ไม่สับสน นี่คือสูตรที่1สำหรับคนที่ดูแล้วว่าเยอะนะก็ ที่ไปดูช่องอื่นให้ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ต้องดูก็ได้ครับไปดูช่องอื่นนะ ของอาจารย์ก็ให้เป็นข้อมูลตามเนี้ย บางครั้งก็จับคู่บางครั้งก็ไม่ได้จับนะครับ ไปดูหลายช่องแล้วมีข้อมูลเด็ดแล้วก็นั่นแหละครับ ระวังเลขมันจะเยอะเกินไป บางช่องเห็นบอกว่าให้ตัวเดียวแล้วก็ให้ สรุปน้อยจุดนี่ แต่ที่จริงอาจารย์เคยเห็นมาแล้วแต่ละช่องนะครับ มีเป็น10 10 20วิดีโอเหมือนกันนะ อย่ามาโม้เลยครับว่าให้ตัวเดียวให้น้อยชุด2ชุด3ชุดเนี่ย มันเอาก็อาจจะมีอยู่ครับเพราะว่าที่เขาให้เนี่ยบางทีมันก็เข้าก็ฟลุกนะเพราะว่าที่เขาไปเอามันมีหลายที่หลายแหล่ง พอออกมาปุ๊บมันก็ถูกสักที่หนึ่งแหละมันก็ไปดูแล้วบางทีก็น้อยตัวแต่ถ้ารวมๆแล้วในช่องแต่ละงวดนะ ก็เลข ก็เยอะมากครับ เพราะอาจารย์อยู่วงการนี้มาก่อนก็เคยเห็นอยู่ที่มันผ่านหน้า อยู่ในช่อง YouTube นะบางทีเสนอมานะ YouTube ก็เสนอมาตามหน้าฟีดนั่นแหละครับ เราก็เห็นอยู่แล้ว นี่เป็นดับหลักสิบนะครับจะให้สัก5สูตร เอาไปตัดนะแต่ถ้าของคุณได้จากช่องอื่นมาเด่นนี่ก็ เด่นๆไปเลยนะครับอย่ามาดับ อาจารย์เกริ่นให้ฟังแล้วก็ดู ตามนี้นะครับคงเข้าใจแล้วดับตัวเดียว160งวด ให้5สูตรนะครับนี่คือสูตรที่1งวดที่86ดับ4ออก23นะครับ งวดที่100ดับ6ออก391แล้วแต่ใครจะชอบแนวไหนครับของอาจารย์นี่เลขดับบ้างเลขเด่นบ้าง เลขแต้มบ้าง ติดตามกันไปครับของฟรีตรงนี้แต่ถ้าอยากได้สูตรก็ซื้อสูตรเสียค่าครูบาอาจารย์นะครับก็แค่นี้จบ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงทุนทั้งนั้นแหละครับ ค่าเน็ต ค่ามือถือค่าน้ำค่าไฟ แม้แต่ธนาคารยังคิดค่าธรรมเนียม Google ต่างๆเขาก็มีค่าธรรมเนียมนะครับดูของเขานี่ เขาต้องมาโฆษณาด้วยนั่นแหละครับคือการเก็บแหละ บางครั้งก็เบื่อโฆษณาแต่ว่า ก็ต้องดูครับเพราะ YouTube ก็อยู่ได้เพราะโฆษณา วันที่150นี่ดับ9หลัก10บนออก32นะ151ดับ5ออก703 152ดับ1ออก69 153ดับ1ออก06 154 158ดับ6ออก96นะครับ159ดับ2ออก19 160ดับ2ออก11 161ดับ0ดับ0 ดับศูนย์นะครับงวดที่160นะครับ161ครับดับศูนย์ดับ10บนนะ โอเคครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลเวลาอาจารย์อัพขึ้นนะ สวัสดีครับ